วิธีการใส่คานขวางของ Volvo V หกสิบ T แปด นะครับ อันนี้เป็นของ Volvo นะครับ วิธีการก็คือเราแค่บิดนะครับ บิดกุญแจแนวนอน แล้วก็เปิดกล่องนี้นะครับ แล้วก็เอาแหลกมาวางทาบทั้งสองด้านนะครับ ผมเลือกตำแหน่งระหว่างคานนะครับ คานหลังคารถ ตรงไหนเป็นของใครดูตรงนี้ครับ อันนี้คือหลังขวา อันนี้คือหน้าขวานะครับ ก็จะมีรูปรถบอกนะครับ ตัวนี้เป็นของใครนะครับ วิธีการคือใส่ตรงนี้อยู่ในยางตรงนี้ให้ให้ตรงบ่ารับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไขครับ อย่างที่เขาบอกเลยว่าไขตามเข็มนาฬิกาไปจนได้ยินเสียงคลิกนะครับ แล้วก็ไขอ่าแล้วก็ไขไปเรื่อยๆเลย ตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ นาฬิกาไปถ้าแน่นแล้วก็ต้องไขนะครับ ถ้ารู้สึกว่าแน่นมากก็ยังต้องไขครับ ให้ดังแกรกอ่าเนี่ยครับ พอดังแก๊กแล้วแสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ ไขไปเรื่อยๆให้ดังแก๊กนะครับโอเค แก๊กมุมนี้แล้วนะครับ ตามรูปเลย โอเคครับ เสร็จแล้วอ่าเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้มาครอบนะครับ ครอบไปเรียบร้อย แล้วก็ดึงกุญแจออกนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับ ครอบ แล้วก็เอาตัวดอกกุญแจออกนะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จพิธีนะครับ ทำทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องบรรทุกสัมภาระนะครับ บน Volvo V สิบ T แปด นะครับ อันนี้ใช้ Cross Rack ของ Volvo นะครับ แล้วก็ใช้กล่องของ Thule ตัวนี้เป็นกล่องเดิมนะครับ ที่ใช้รถคันเดิม แล้วก็เอามาใส่กับ Volvo V หกสิบ ก็โอเคครับ พื้นที่เก็บสัมภาระหลังรถปกติถ้าไม่พับเบาะเลยก็จะประมาณ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ลิตร แล้วก็กล่องบรรทุกสัมภาระด้านบนเนี่ยเพิ่มไปอีก สามร้อย ลิตรนะครับ เป็นทั้งหมดประมาณ แปดร้อยยี่สิบเก้า ลิตร เพียงพอการเดินทางสำหรับคนสองคนหรือสี่คนนะครับ โอเคครับ